ทุกคนจ้า ทุกคนจ้า เข้าป่าข้างๆนิดนึงนะ นิดนึง เดี๋ยวเรามาจอบไอ้ตรงที่เดิมเนี่ยค่ะ ถ้ามันขึ้นมันก็ขึ้นที่เดิมนะแต่ว่ามันก็อาจจะมีเยอะมีน้อยตามแต่ละปีเนาะ <laughs> แป๊บนึงนะคะ สอดส่องเพื่อนๆสอดส่อง มีไหมเนาะคิดว่าจะได้ไหมคะวันนี้ เขามาเก็บกันบ่อยมากนะคะ บ่อยมากผู้คนแถวนี้ แต่ก็เราก็ต้องเข้าใจเนาะ เราเก็บได้คนอื่นก็เก็บได้ เขาก็รู้ นี่ค่ะ ยังไม่ถึงหน้าไอ้นี่สัตว์นะคะ นุ่นก็เลยกล้าเข้ามา แต่พอถึงหน้าเขาแล้วไม่ว่าจะเป็นป่าตื้นป่าอะไรแล้วก็อย่าเสี่ยงเข้าไปดีกว่าค่ะ ตรงนี้ไม่มีนะไปดูตรงนู้น เพื่อนนุ่นก็บอกอยู่นะคะว่าเขามาเก็บเกือบทุกวัน มันจะมีนี่ ก็จริงอย่างที่เขาพูดนะ ก็เดินวนนะคะถือว่าออกกำลังกายเพื่อนๆจ๋า ถือว่าออกกำลังกาย นี่เห็นไหมคะ อุ้ยนี่เห็นไหมเหยียบ เห็นไหมรอยคุ้ยรอยเขี่ยเห็นไหมคะเพื่อนๆ ตุ่มน้อยๆนี่ อันนี้ใช่เลยค่ะ รอยคุ้ยรอยเขี่ย เต็มค่ะเต็ม เต็มเต็ม เรายังมาเขี่ยคนอื่นจะไม่เขี่ยได้ไงใช่ไหม ดูสิข้างใน เห็นไหมคะ เนี่ยทั้งนั้นน่าจะเป็นเก็บแล้วกลบอะค่ะเห็นไหมคะ เก็บแล้วกลบไว้ เนี่ย เก็บแล้วเขาก็กลบไว้ค่ะ ไม่ใช่ เห็นไหมคะ เก็บแล้วก็กลบ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นค่ะ เขาก็มีเชื้อเนี่ยพอมาเชื้อเขาก็ยังอยู่ อันนี้สวยนะคะแต่นุ่นไม่เอาไปนุ่นเก็บไว้ กลบเหมือนกันค่ะกบมากบกลับ <laughs> นี่ไหมคะ นี่ มันมี แต่มันน้อย ข้างในมีไหมทุกคนเห็นไหม อันนั้นอะขึ้นแต่ว่ามันตายไอ้มันแก่แล้ว โอ้ยเห็นว่าแก่กูไม่กินของแก่เด้อพุ่นน่ะ ไม่ค่ะมันน้อยเอ้ยมันแก่โพด แก่โพดแก่โพ เนี่ย มีนะคะมีขึ้น ไปเราไปดูข้างในป่า ข้างในนู้นกันวิ่งไปตรงที่เคยไปนะคะ ตรงที่เขาเคยมีนะคะเพื่อนๆดู เก็บกันเยอะหลายนะ หายหมดเลยค่ะ มีอยู่นะคะขึ้นตะปุ่มตาปำ ไม่ตะปุ่มตะปำหรอกเอามา เก็บจนไม่เหลือซากกันหมดอ่ะ โอ้ มันอยู่ข้างทางแต่มันออกเยอะนะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ธรรมดา ของใกล้ตา คนก็เดินทุกวัน อู้นู่น โอ้ยนี่เขาเก็บ เอาไว้เด้เนี่ยดูสิคะ กำลังขึ้น นี่เห็นไหม เนี่ยจ้ะกำลังขึ้น แล้วก็โอ้ยเนาะ เก็บไม่ค่อยลง อ่ะเอาแค่นี้ เอาพอประมาณนะ เล็กๆน้อยๆอันนี้อร่อยนะคะกรุบกรุบ เล็กหลายก็ไม่เอา นี่ค่ะ ถ้าเก็บเห็ดสะอาด ไปช้าๆแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องไปเก็บอีกรอบเราไม่ต้องไปทำความสะอาดอีกรอบนึง อันนี้ นุ่นต้องปล่อยนะคะเล็กโพดเล็กโพนะ เก็บไว้ให้ผู้อื่นบ้างนะคะผู้อื่น เสียงมันไม่อยากให้เลยนะไปต่อค่ะ มีอีกไหมมีอีกไหมมาช่วยนุ่นเดินหาหน่อยค่ะ บางทีเดินก็กลัวเหยียบเขานะคะ หน้านี้ยังไงก็มีแต่เพียงแต่ว่า เขาอาจจะเพิ่งออกอะไรอย่างเงี้ย ฝั่งนี้ไม่ค่อยเดินเลยแต่ดูสิมีมั้งไหม โอ้ย เหยียบดีดเหยียบดีด เห็ดปวกเทานะ เทา ดูนุ่นใส่รองเท้า ทำงานไม่ได้ตั้งใจมาจริงๆอ่ะจะใส่ชุดนอนมาทำงานด้วยเพราะนั่งเฝ้านะคะ เราไม่ได้แบบ ออกไปอะไรข้างนอก จริงๆใส่ชุดนอนดีนะมีความรู้สึกว่า อยากจะเดินช่วงเช้านี่นี่นี่ นี่ โอ้ยนี่จ้ะได้แล้วดอกนึงเลย อึ๊บ เห็นไหม เดินดีๆ บางทีก็ห่วงหาเห็ดแพนกล้องไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่นะ วันนี้นะพี่โออยู่ เดี๋ยวจะเอาขาตั้งกล้องไปด้วยนะคะ พยายามทำให้ภาพมันออกมานิ่งที่สุดนะคะ อ่ะ ตัดขา ค่ะ หาไม่ได้ไกลจากรถเท่าไหร่นะทำไปตัดไปค่ะ กลับไปก็ไม่ต้อง ไปทำ เก็บช้าหน่อยเก็บคนเดียวไม่เป็นไร ปัดไปด้วยนะคะ ปัดไปด้วย ค่ะ นี่ เพื่อนจ๋า ได้อีกแล้วเช้าๆอันนี้ไม่ได้ปัดนะ เอากลับบ้านเราก็ต้องไปนั่งทำ นะ อันนี้เอากลับไปแล้วก็เทเลย แล้วก็ได้คลิปที่มีคุณภาพด้วยค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ